อ่ะเรามาเริ่มรีวิวครับ layout หลุมหนึ่ง layout หลุมหนึ่งแฟร์เวย์กว้างมาก ถ้าตีตอนบ่ายนี่ก็จะเห็นภูเขาด้วย นี่ก๊วน วี ไอ พี นะครับ อดีตผู้บริหารทท ถ้าบอแดงคืออยู่โอซาก้าครับ ถ้ารองวิษณุอยู่ฮ่องกง อยู่รัสเซีย ท่านผอ.ปราโมทอยู่ดูไบดูต่างประเทศดูสิงคโปร์ แล้วก็ท่านผอ.มณิษฐ์เสื้อแดงอยู่ลอสแอนเจลิส นิวยอร์ก แล้วก็สวีเดน พัทยา โคราช
อุดร
อุดร ไม่ได้ไปทางเหนือบ้านผมเลย
กาญจนบุรี
โอ้โห น่าจะเป็นคนที่อยู่โพสต์มากที่สุดในทท เป็นประวัติศาสตร์
ในในในรุ่นนี้ก็
มีมีมีมากกว่านี้ไหมฮะ
ไม่น่าจะมี
แต่ว่าเป็นประสบการณ์อยู่ทั้งบ้านนอก อยู่ทั้ง
เมืองนอก
เมืองนอก โอ้โห
เป็นภูมิภาคยุโรปตะวันออกกลาง
ครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ
แอฟริกาใต้แอฟริกา
โอ้โห ต้องต่ออายุราชการ
ต่ออายุตัวเองก่อน
นี่แน่
สวยค่ะนาย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่แน่
ก็ยังชั่วชั่วหน่อยลูกแรกผ่าน ไม่อายเขามากนะ
เดี๋ยวจะไม่ค่อยรักผมว่า ทำให้ทุกคนตีไม่ดี
ดี
นี่แน่
อาจารย์อยู่ไหน
สวยค่ะนาย
อาจารย์อยู่ไหน
นี่เห็นไหมฮะ แบก ครับ นี่ครับ มีมีไอ้ม่านกั้นเงี้ยฮะ Social Distancing เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ ถึงก๊วนผมละ ถึงก๊วนผม
เมื่อวาน
มีคุณอันขอเอาหมูทอทอเลย พี่ไก่
โคราช
โคราช คนที่ผมบอกในคลิปบอกว่าอยากเล่นกอล์ฟต้องโทรไปที่ทอทอโคราชว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ หรือว่าแนะนำแพ็กเกจ ใครอยากจะรู้เกี่ยวกับท่องเที่ยวในโคราชโทรไปถามทอทอโคราช
แหล่งท่องเที่ยวในปากช่อง โคราช
ที่เห็นนี่ยังเป็นหนึ่งในสนามใช่ไหมพี่ไก่จริงๆในในแถบเขาใหญ่นี่มีทั้งหมดกี่สนามฮะ
ครับผม เขาใหญ่มีทั้งหมดอยู่แบบเขาใหญ่นะครับอยู่ประมาณห้าสนาม
ครับ ครับ หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง My Ozone นะครับ
ครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ครับผมสองทอสคาน่านะครับผมสามคิริมายานะครับสี่เขาใหญ่กอล์ฟคลับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับห้าแรนโชชานวีนะครับ
หกรอยัลคลี
ร้อยอันนั้นอยู่สี่สี่สี่คิ้วครับ
เอ้ยไม่ no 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 อ๋อโอเคโอเค
อำเภอสี่คิ้วนะครับ
โอเคโอเคโอเคเราต้องแบ่งตรงอย่างตรงนี้
ครับผม
มีห้าสนามก็ครับ เยี่ยมเลยฮะเป็นคิดถึงก๊วนชวนตีกอล์ฟเดือนหน้า สิงหาคมนะครับก็ ผู้หญิงเลดี้กอล์ฟแล้วก็ เดือนกันยาผู้สูงอายุที่กำลังเกษียณครับมาดูหลุมหนึ่งนะครับพาสี่สามร้อยห้าสิบหกหลานะครับ คุณอัน เจ้าของทริปนี้เลยทท ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับมีคนเชิญผมมานี่
สวยครับ
นี่พี่ไก่ททนครราชสีมา โอ้โห ไอ้ยะ เจ้าของสนามนี่
อยู่อยู่อยู่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าปึ๊บใช่ไหมคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆ โอเค
นั่นไงนู่น
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะ นู่นค่ะ นี่ค่ะ
เอา เอาไหม นี่แน่
ดีนะ
โอเค
โอเคค่ะ
น้องแคดดี้ไปที่ปฏิบัติตามกฎเอากะเอาออกได้ป่ะเนี่ยไอ้กรีนเนี่ย ที่กั้นเนี่ย ไม่ได้ ไป เป็นวิวหลุมหนึ่งครับเพื่อนๆ
สวยค่ะ
ที่กลางแฟร์เวย์หลุมหนึ่งนะครับ หลุมหนึ่งก็ ถ้าดูแฟร์เวย์ หลุมหนึ่งก็ตีสบายๆนะครับ กว้าง ภูเขา อ่าเมฆก็เริ่มจางละ นี่ครับ โอเค อ้าว นี่มาดูกรีนอย่างที่น้องอั๋นนะครับ ผู้จัดการ กอล์ฟ operation ที่นี่บอกนะว่า เขาบอกว่ากรีนของเขานี่ ที่สุดของภาคอีสาน นี่ฮะ อยู่บนหลุมหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โหยังกระหญ้าเทียมเลยนะ ก็คือดูแลสนามได้ดีมากนะครับ
สวยมากค่ะ
พี่ไก่ครับ เบอร์ดี้ อื้อหือ ใจคอจะเอาเบอร์ดี้เลยนะหลุมนี้ น้องอัน เอ้ย ไม่ใช่นะเอาหมู พา โอ้โห หลุมหนึ่ง หลุมหนึ่งก็พาแล้วครับ
โอ้งูเห่าเข้าบ้านแน่นอน
โอ้ยยะ
เมื่อกี้เขายิงเบอร์ดี้อยู่เงียบๆอยู่ แค่พาก็ดีแล้ว
หลุมหนึ่งก็พาแล้ว อ่าครับ
แรงหลอกดีว่ะ
ครับเพื่อนๆครับ จบหลุมหนึ่ง ไมโอโซนแล้วนะครับ โอ้ สนามก็ ไม่ได้ยากเกินไป ไม่โหดร้ายเกินไปนะครับ ตีให้แม่นๆ นิดนึงนะครับ สองออนได้ บรรยากาศดีมากครับ